เพราะฉะนั้นเนี่ยภิกษุทั้งหลาย เล่มที่สิบหกนะข้อที่สามร้อยห้าสิบเก้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ความหมายรู้ในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยเนกขัมมะธาตุ คนที่มีเนกขัมมะธาตุ คนที่มีเนกขัมมะธาตุคือธาตุยินดีในการออกจากกาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยต่างๆยินดีในการออกจากสุขลวงนั้น มาสู่ความสุขแท้มาสู่สุขจริงมาสู่ความสงบสุขสุขจริงสุขแท้ ที่มีคุณค่ามหาศาล คนอื่นก็จะหมายรู้ตาม คนที่มีปัญญาจะหมายรู้ตาม ความดำริในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความหมายรู้ในเนกขัมมะ ก็หมายรู้ปุ๊บก็จะคิดอยากจะได้แล้วเออดีนั่นเนกขัมมะดีๆเนาะเราก็อยากได้ นะเออตัดสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยอันนี้ได้ตัดสุขปลอมทุกข์จริงได้ได้สุขจริงสุขที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่นี่มันดีกว่านะก็จะปรับพฤติกรรมตัวเองแล้วโอ้ ลดละเลิกละ เรื่องกาม ไม่ว่าเมถุนไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในอาหารในสิ่งใดๆ นะก็ลดละเลิกไปเป็นลำดับมาอาศัยสภาพที่เป็นประโยชน์แทน อาหารแทนที่จะไปติดอาหารที่เป็นพิษก็มา เสพอาศัยอาหารที่เป็นประโยชน์แทน มาติดเลยก็ได้อาหารที่เป็นประโยชน์แทนอย่างนี้เป็นต้นนะในเบื้องต้นก็มาติดอาหารที่เป็นประโยชน์แทนเลย อ่าต่อไปก็สักแต่ว่าอาศัย นะต่อไปก็จะยึดอาศัย นะในเรื่องเพศก็ลดละเลิกเรื่องเพศเลยก็มา ทำกิจกรรมการงานที่เป็นประโยชน์แทนเออมันสงบสบายไปไม่ต้องมีวิบากร้ายทั้งหมดทั้งมวลเรื่องเพศ ก็มา เอาชีวิตมาทำกิจกรรมการงานที่เป็นประโยชน์แทนโอ้ได้พลังกลับมาเยอะแยะได้ความผาสุกได้อิสระ ได้ประโยชน์กลับมาเยอะแยะไปหมดเลยก็ปรับพฤติกรรมตัวเองใหม่ เปลี่ยนใหม่ให้ถูกต้อง อย่างนี้เป็นต้นก็ดำริให้ถูกต้องคิดให้ถูกต้อง ความพอใจในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความดำริในเนกขัมมะ เออเนกขัมมะดีอย่างนี้งี้นะยินดีในการออกจากกามดีอย่างนี้งี้ก็จะมีความพอใจที่จะออกจากกาม ความเร่าร้อนเพราะเนกขัมมะ คือความ ปรารถนาที่แรง ในเนกขัมมะ ด้านทางธรรมเขาจะไม่ใช้ความเร่าร้อนหรอกความปรารถนาที่แรง เพราะเนกขัมมะ <coughs> บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความพอใจในเนกขัมมะพอใจที่จะออกจากกามก็โอ้เราก็มีความมีพลังความปรารถนาที่แรง นะที่จะออกจากเนกขัมมะ นะการแสวงหาเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความปรารถนาที่แรงเพราะเนกขัมมะ อริยสาวกผู้ใดสดับเมื่อแสวงหาเนกขัมมะย่อมปฏิบัติชอบโดยฐานะสามคือ กายวาจาใจนะเขาจะปฏิบัติได้ถูกต้อง นะ ต่อไปข้อหมายรู้ในอพยาบาทบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยอพยาบาทธาตุ ผู้ใดที่มีธาตุไม่ชิงชังรังเกียจ มีธาตุที่ไม่ชิงชังรังเกียจในคนสัตว์สิ่งของต่างๆมีความสุขกับการไม่ชิงชังรังเกียจ มีความสุขความยินดีในความไม่ชิงชังรังเกียจในสิ่งใดๆแม้แต่วิบากร้ายที่มันได้พลาดทำมาแล้ว เมื่อเราได้หยุดทำแล้วแต่มันพลาดทำมาแล้วมันเข้ามาก็ยังสามารถที่จะ ไม่ชิงชังรังเกียจได้นะยินดี นะมีความยินดีรับยินดีให้หมดไปได้พอไหนๆก็เลี่ยงไม่ได้แล้วก็ยินดี อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ทำให้คนอื่นหมายรู้ตามว่าเออคิดแบบนี้มีความสุขนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เข้าใจความจริงตามความเป็นจริงสิ่งใดเกิดขึ้นกับเราหรือกับใครก็คนนั้นทำมาเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป แม้สิ่งไม่ดีใดๆก็ตาม เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปแล้วก็ภาคเพียรทำความดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติอย่างนี้เป็นต้น ไม่ชิงชังรังเกียจใคร นะเห็นใครทำไม่ดีก็เมตตาอุเบกขาพอรู้ว่านั่นเป็นข้อไม่ดีของเขาที่เขาต้องไปรับผลก็ปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวาง ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขาแล้วก็สบายใจไร้กังวล ในส่วนของเรานั้นเราได้รับอะไรก็เราทำมา รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น อยากหมดเร็วเราก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ แต่สิ่งร้ายๆนั้นก็จะเบาไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆ นั่นเป็นสัจจะอย่างนั้นนะ เพราะพลังความดีจะดันออกด้วยสิ่งที่เรารับก็หมดไปด้วยดีดันออกไปด้วย ก็จะเบาไปหมดไป ก็ไม่ชิงชังรังเกียจในสิ่งใดๆ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> ก็จะทำให้คนอื่นหมายรู้ตามเออมันสบายดีนะไม่ชิงชังรังเกียจคนอื่นก็หมายรู้ตาม แต่สุดท้ายก็เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ก็ภาคเพียรปฏิบัติตามก็ย่อม ปฏิบัติชอบ <coughs> ปฏิบัติถูกต้องโดยฐานะสามคือกายวาจาใจนะปฏิบัติได้ถูกต้อง ความหมายรู้ในอวิหิงสาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยอวิหิงสาธาตุ ทีนี้ก็นะธาตุไม่เบียดเบียน ผู้ใดมีธาตุไม่เบียดเบียนก็เหนี่ยวนำให้คนอื่น นะหมายรู้ตามมีความสุขกับการไม่เบียดเบียนมีความสุขกับการทำประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น โอ้คนเห็นอานิสงส์ ก็ ปฏิบัติตามนะปรารถนาภาคเพียรปฏิบัติตามก็ปฏิบัติถูกต้องนะปฏิบัติชอบโดยฐานะสามคือกายวาจาใจ นะก็ถูกต้อง สามร้อยหกสิบดูกระภิกษุทั้งหลาย บุรุษพึงวางคบหญ้าที่ติดไฟแล้วในป่าหญ้าแห้ง เขาจึงรีบดับคบนั้นเสียด้วยมือและเท้า เนี่ยคบเพลิงหญ้าไปจุดในป่าหญ้าแห้งแล้วก็รีบดับเลยด้วยมือและเท้า ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ นะสัตว์มีชีวิตทั้งหลายบรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ไม่ถึงความพินาศชิบหายแม้ฉันใด ก็มันก็ปลอดภัยสิไม่มีไฟไปไหม้มีแต่ความร่มเย็นกระจายออกไป ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน รีบละ รีบบรรเทารีบทำให้หมดรีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญาที่ก่อกวนอันบังเกิดขึ้นแล้ว นะ กันนี้ก็รีบลดละเลิกเลยอกุศลสัญญาความหมายรู้ในอกุศลในกามในพยาบาทในเบียดเบียน ที่มันก่อกวนที่เกิดขึ้นแล้วนี่ก็รีบลดละเลิกเลย นะเขาย่อมอยู่เป็นสุข พอลดละเลิกไปก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามตัวเองก็พ้นทุกข์ นะได้พลังพาสุขผ่องใสไร้กังวลกลับมาร่างกายก็แข็งแรง ไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังนั้นกลับมาเป็นของเราโอ้ดูดดินน้ำลมไฟมากอบก่อร่างกายแข็งแรงสลายโรคภัยไข้เจ็บออกดูดดินสิ่งที่ดีเข้ามาได้ดีสลายสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้ดีพลังไม่ได้ไปทำชั่วแล้วก็ไปทำดีอีกเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก โอ้เกิดสิ่งดีชั่วกัปชั่วกัลป์เลย ต่อตนเองและผู้อื่น โอ้นี่ได้พลังเป็นเรื่อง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 กลับมาเลย น่าเขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความอึดอัดคับแค้นเร่าร้อนในปัจจุบันนะมีวิบากดี นะก็ไม่มีความอึดอัดคับแค้นเร่าร้อนในปัจจุบัน นะเพราะว่าล้างกิเลสชอบชังสุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่นได้โอ้สบายไร้กังวล เบื้องหน้าแต่มรณะเพราะกายแตกพึงหวัง สุคติได้ นี่แหละแต่ละชีวิตแต่ละชีวิตสามารถที่จะ นะได้ความผาสุกในปัจจุบัน และก็ในอนาคตได้ไปสู่สุขสู่ดีได้เลย นะทั้งปัจจุบันและอนาคต นะชีวิตเราสามารถที่จะเป็นผู้นำได้ ผู้ใดปฏิบัติปุ๊บก็เป็นผู้นำปั๊บแหละ ทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ทันทีเมื่อลดกิเลสทันที เป็นผู้นำที่ดีทันที เมื่อลดกิเลสเมื่อช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อทำการงานที่ดีงาม การงานที่เป็นสัมมาอาชีพทันทีเลยเป็นแรงเหนี่ยวนำทันทีเลย เป็นคลื่นเป็นแรงเหนี่ยวนำทันทีเลย แต่ทันทีที่เสพกิเลสก็เป็น ผู้นำ ชั่วทันทีเลย เป็นผู้นำความชั่วมาสู่ตัวเองและมนุษยชาติทันทีเลย แต่เมื่อใดที่เราลดกิเลสเราทำความดีก็เป็นผู้นำที่ดี มาสู่ตัวเองและมนุษยชาติทันทีเลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้ามีผู้นำงี้เยอะๆเยอะๆเยอะๆก็ยิ่งสานพลังกันเป็นมิตรดีก็ยิ่งเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามได้มากได้มากก็ยิ่งพ้นทุกข์ได้มาก เพราะฉะนั้นนับหนึ่งที่เราไม่ใช่เป็นนับหนึ่งที่ผู้อื่น เริ่มต้นที่เรา ไม่ใช่ไปเริ่มต้นที่ใครเริ่มต้นที่เราภาคเพียรปฏิบัติ และจะมีผลทั้งต่อตนเองและผู้อื่น นะ เชื่อไหมเรามีคนชวนกันไปกินของอร่อยหนึ่งคนเนี่ยมันจะมี คนอื่นหวั่นไหวตามเชื่อไหม มีนะหวั่นไหวตามนะ เราเชื่อไหมถ้ามีคนตั้งศีลลดละเลิกจะมีคนรู้สึกอยากทำตามเชื่อไหมเออจริงๆนะคนอื่นก็ โอ้โหอยากทำตามเหมือนกันนะมันมี มีนะลดละเลิกด้วยความเบิกบานเลยนี่ก็เออมันมีแรงเหนี่ยวนำเหมือนกัน อ่าให้ทำดีตามนี่เป็นสัจจะจริงๆ เป็นสัจจะเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละเป็นตัวที่สำคัญ และก็ตัวที่ชัดเจน ต้องชัดเจนให้ได้ ว่า ทุกข์เป็นทุกข์กิเลสเป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุข เสพกิเลสเป็นทุกข์ มันทุกข์ใจมันทุกข์กายมันมีเรื่องร้าย มันทุกข์ใจยังไงทุกข์กายยังไงอย่าไปหลง ทุกข์ว่าเป็นสุข อย่าไปหลงทุกข์ว่าเป็นสุขแล้วตรวจสอบเลยเฮ้ย นี่กำลังหลงนะนี่มันทุกข์แท้ๆเลย แง่ไหนเชิงไหนก็ตรวจสอบไป เฮ้ยนี่มันทุกข์แท้ๆเลยนั่นนี่กิเลสนี่เสพกิเลสอย่างนี้เนี่ย มันทุกข์แท้ๆเลยมันทุกข์ใจมันทุกข์กายมันเรื่องร้ายทั้งมวลนั่นนี่มันไม่ใช่สุขนะ เราก็ต้อง เห็นว่าว่ากิเลสเป็นทุกข์อย่าไปเห็นว่ากิเลสเป็นสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อใดที่เห็นว่ากิเลสเป็นสุขไม่มีทาง พ้นจากกิเลสได้ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ ไม่มีทางย่างเข้าสู่นิพพาน ความสุขสบายใจไร้กังวลตลอดกาล เข้าสู่วิบากดีตลอดกาลเนี่ยมันไม่ได้นะต้องชัดเจน นะ นี่แหละพยายาม นะมีสติแต่กิเลสเนี่ยมันจะเก่งนะ มันจะหลอกเราฟับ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 เลยนะเร็วมากเลยนะสายฟ้าแลบเลยนะ ยิ่งกว่าฟ้าผ่าหมื่นสองพันครั้ง มันเร็วยิ่งกว่านั้นผ่าเราต้องรู้กี่ทีบางทีเรายังไม่รู้ตัวว่าถูกผ่าอยู่งั้นนะ ไปตามมันเลยนะฟ้าผ่าหมื่นสองพันครั้งยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> ฟ้าผ่าเริ่ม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 มันเร็วมากฟับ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 เลยนะสายฟ้าแลบเลย นะเร็ว มีสติดีๆเฮ้ย คิดผิดแล้วคิดผิดแล้ว ถูกกิเลสครอบงำแล้วเฮ้ยตอนนี้กิเลสครอบงำแล้วกิเลสครอบงำแล้ว คิดตามกิเลสแล้ว นี่ไปเห็นทุกข์ว่าเป็นสุขแล้วทุกข์แท้ๆไปหลงว่าเป็นสุขอยู่ได้ พอรู้ตัวปุ๊บกิเลสตายเลย <laughs> ใช่เป็นสติสติปัฏฐานสี่กายคตาสติ สติปัฏฐานสี่ อ้าวมีสติดีๆนะมีสติปัญญาดีๆมันจะเข้าใจอันนี้ได้ <coughs> นะ อ้าวมาดูต่อ นะมาดูต่อ นะมาดูข่าวคราวต่อเนาะ อ้าวฟังข่าวฟังคราวแล้วก็โหนะ ฟังข่าวคราว นะเรื่อง